สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวบนกัน <laughs> ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เป็นเงาวะเป็นเงาบ่วะ เดี๋ยวสักหน่อย เอาไปอยู่ ลาวพัฒนาบน อันที่ สิบแปดเนาะ สิบ แปดวันศุกร์ บนบนวันนี้บนกันล่างนำเด้อล่างกันบนบนกันล่างเอ้ยล่างไปออกบนบนไปออกล่าง บ่มักมันเลยบ่ชอบมันเลย ประจำวันศุกร์ ที่สิบแปด ทับสิบทับหกเจ็ด เราจะย้อนดูสามงวดหนึ่งสองสาม ห้าเก้าเก้าหกเก้าสองเนาะย้อนย้อนย้อนดูห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าหกเก้าสอง เราจะใช้พันคูณพัน หน่วยสิบร้อยพันพันสองครั้งบวกสองคงที่ หน่วยบวกเจ็ด ก็คือสอง บวกเจ็ด แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสองครั้งเป็นแปดบวกสองเท่ากับศูนย์หนึ่ง โอ้เอาผิดเอาผิด ก็คือศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หลักร้อยของเราก็จะใช้ ตัวนี้แหละ เอาหมื่นเนี่ยเนาะหมื่นนี่เลย เก้าศูนย์ ใช้หลักร้อยก็คือ เก้าหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า ไม่จับใส่หมดหรอกเพราะว่า <laughs> มันผ่านไปแล้ว เลขออกไปที่หนึ่งเก้า สีมันสีจืด สีมันจะจืดแล้ว สีเขียวพันตลอดค่ะ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ เก้าเก้าแปด เก้าเก้าแปด เก้าหนึ่งเก้า บวกเจ็ดบวกสอง ก็คือเก้า บวก เก้าบวกเจ็ด เท่ากับหก เจ็ด แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกสอง หกแล้วเจ็ดแปด แปดเก้า เก้าลงมาเป็นเพิ่มแต้มเป็นศูนย์หลักร้อย ใช้หลักร้อยตัวนี้ บวกหนึ่ง จับคู่ก็คือหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เลขออกไปคือเจ็ดเก้า ก็คือเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์ เจ็ดเก้า ออกไปที่ศูนย์ เจ็ดเก้า ออกไปคือตัวนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี คงจะรู้ดี มันไปมาเป็นล่างเป็นบน ล่างไปเป็นบน บนไปเป็นล่าง สูตรบน สูตรบนตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูสูตรบนตัวนี้มันจะเข้าไหม เห็นมันก็เข้ามาตลอดอยู่ เลขที่ออกก็คือหนึ่งแปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดเก้า บวกเจ็ด สองครั้งบวกสอง นี่บวกหนึ่ง ก็คือเก้า บวกเจ็ด ศูนย์บวกสอง เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก เจ็ด สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สาม ไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่สี่หางเนาะ ถูกก็ถูกผิดก็ถูกผิด ดูดูลาวดิ จะมาที่เจ็ดแปดนี่ <laughs> อย่าบอกเด้ว่าล่างจะไปเป็นบนบนไปเป็นล่าง จับคู่ก็คือหก สอง เฮ้ย เสียงรถ เจ็ดสอง เจ็ดสาม กลับตัวด้วยนะคะ เพราะว่านี้มันไม่แน่นอน เดี๋ยวมันมาเป็นบน เดี๋ยวมันมาเป็นตัวหน่วย เดี๋ยวมันเป็น <laughs> สลับกันอยู่อย่างนี้เลย หลักร้อยของเราก็คือแปด เก้า เอาแปดลงมาบวกหนึ่งแต้ม ใช่หลักหมื่นนะคะ ทำหลักร้อยหลักหมื่น หรือว่าเราจะ เจ็ดแปด ชนที่แปดเนี่ย เจ็ดสามสามเจ็ด วันศุกร์ วันศุกร์คือเจ็ดแปดนะ วันศุกร์ชนไปที่เจ็ดแปดนี่เก้าแปดนี่ หรือจะมาเก้าแปด <laughs> จะเป็นล่างหรือเป็นบนแล้วเก้าแปดนี่ เจ็ดแปดเก้าแปด เจ็ดแปด เจ็ดสองมันไม่มีเลย มีลักศูนย์ค่ะ มีศูนย์ มีสี่ กันไปที่สี่บอก กันไปที่หกสี่ด้วย <laughs> เจ็ดสี่ด้วยกับ กันไว้ด้วยจ้ะ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่าน เพราะว่าวัน วันศุกร์นี่มันจะซ่อมมาสี่เด้ สี่ดิวันศุกร์ เอาหกสี่เจ็ดสี่กันไว้เด้อ แปดหกสาม เก้าหกสาม แปด เจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม สองหาง สี่หาง แค่นี้นะคะ จัดไปซื้อได้หมดดิสี่ตัวสี่ชุด อันนี้กันไว้ค่ะ เพราะว่าวันศุกร์มันจะชอบมาสี่ เลขสี่มันจะชอบมา เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เอาสีเขียวบ่ สีเขียวยังจับอยู่เลย แปดเนาะแปดอาจจะมาเก้าแปดเจ็ดสาม จัดไปจัดไป ชอบไปที่เจ็ด อันนี้สีสียัง <laughs> สียังเจ็บๆอยู่เลย สีเขียวกับนี้มันไม่เข้ากันเลย เก้ามันชอบมา เก้าชอบมาเอาสองหางนะคะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นหกสามเจ็ดสามนะคะเน้นเน้น หกสามเจ็ดสามอันนี้ก็ซื้อได้นะไม่ใช่ว่าตัวกันก็เอาได้ <laughs> ว่าจะเอาสี่หางแต่มัน เลขในในเลขในนี้มันมี มีสี่ไหม สี่แปด สี่ห้าสี่สาม สี่เจ็ด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี ว่าอยากอยากได้ แคปเลยนะคะ แคปเอาที่แล้วเราไปขยายเอาเลย แคปไว้เราไปขยายเอาก็ได้ เราไปหมุนเอาก็ได้ ไม่งั้นเราก็จดใส่สมุดเราได้ตลอดชีพเลยนี่ บางบางทีก็เข้า บางทีก็ไม่เข้าเด้ แต่สองหกหกสองงวดนี้ก็ยังเข้าอยู่ ถ้าเราชอบชอบตัวไหนเราก็มาดูตัวนั้นก็ได้ เอฟ ซี ที่อยากได้แคปไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาสูตรอีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยววันจันทร์จะเอาอีกหลักสิบมามาให้ เพราะว่ามันมีอยู่สูตร สูตรหลักสิบมันแต่ตัวนั้นมันมีเก้า เก้าชุด แคปเลยค่ะ ก็เข้าอยู่เลยเลข เลขก็เข้าอยู่ ถ้าเรามีตัวเน้นๆ แล้วก็เรามาดูแค่สี่หางเองก็ได้ แคปแล้วนะคะ แคปไว้เลย ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า